สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะฮะดิ่งเพชรยนต์นะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็น Honda CRV นะฮะคันนี้เป็นตัว Minor Change นะโฉม Minor Change นะฮะนะครับเอ่อเป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส นะฮะห้าที่นั่งนะครับเอ่อ four wheel full time นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะโฉม Minor Change นะฮะคันนี้นะฮะลูกค้า รถเข้าใหม่นะฮะเลขไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันเขา แปดหมื่นเก้าพัน โลนะฮะคันนี้ราคาหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้เลยกับคันนี้นะได้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะฮะนะครับผิวพรรณตัวรถเดิมๆนะที่เจอเนี่ยมีตำหนินะฮะคันนี้เข้ามายังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาทำความสะอาดใดๆนะที่เจอเนี่ยจะมีซุ้มล้อหน้าขวาหน้าซ้ายนะฝั่งเดียวเลยอันเดียวเลยชิ้นเดียวนะเหมือนรอยครูดกับ กิ่งไม้นะฮะตอนนี้ช่างก็ถอดไปสั่งอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อยรออะไรนะฮะรถเพิ่งเข้าไม่ได้ล้างไม่ได้สปาทำความสะอาดใดๆนะเอามาให้ดูนะฮะสภาพผิวพรรณแบบนี้สวยใสแบบนี้เลขไมล์แท้แน่นอนนะฮะ คันนี้สนนราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะนะฮะเจ้าของเดิมลากจดนะคันนี้เจ้าของเดิมลากจดนะจดทะเบียนเมื่อกุมภาหกสามหกหกนี่เองนะฮะ เนี่ยฮะรถเนี่ยเอ่อเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะแต่เพิ่งจดทะเบียนเมื่อปีที่แล้วนะครับ เลขไมล์แท้นะฮะ แปดหมื่น โลการลากจดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่เลยนะว่าใครจะลากจดได้เนาะก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะเวลาเจอ ตำรวจนะฮะ ว่าเราจะบ้างใหญ่ขนาดไหนนะฮะเพราะว่ายังไงมันลากจดมันข้ามปีเนี่ยมันโดนด่านมันโดนอยู่แล้วนะฮะ จริงๆเนี่ย ผมอยากอธิบายมากกว่านี้นะเพราะผมผมเห็นเอกสารแล้วว่า เจอแล้วนะทำไมเขาถึงลากจดได้ยาวนะนามสกุล ระดับประเทศอ่ะนะฮะผมบอกได้เลย <laughs> นะอ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันดีกว่านะฮะนะครับ รถสวยใสบางเดิมครับน่าใช้แน่นอนนะฮะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวเนี่ยผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส นะเป็นตัวท็อปสุดห้าที่นั่งนะซันรูฟมีมาให้เสร็จสับนะได้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะฮะก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะใครสนใจก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ด่วนได้เลยนะฮะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาขอสอบถามข้อมูลขอรูปภาพขอเอ่ออะไรได้เพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะแต่ถ้าใครสนใจที่จะจองเนี่ยด่วนเลยนะผมว่าคันนี้เนี่ยเข้ามาผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะนะผมเป็นคนประมาณที่เจ็ดที่แปดแล้วนะนะที่มาถ่ายคลิปนะฮะน้องๆผมมีเกือบสี่สิบคนนะขายออนไลน์ทุกคนนะฮะอ่ะโอเคไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะได้สวยใสแท้เดิมแน่นอนนะฮะโฉม minor change นะฮะโคมไฟหน้าสวยๆใสๆอย่างนี้นะฮะเป็น Full แอล อี ดี นะฮะอย่างนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะนี่ตัวไฟ daytime เขาเป็น แอล อี ดี นะเป็นเส้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวคาดโครเมียมนะจากโคมไฟนะฮะคาดกระจังหน้ามีโลโก้ H อยู่ตรงกลางนะตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็น piano black นะเป็นดำเงานะรถไม่ได้สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะฮะ นี่ฮะโคมไฟใสๆเลยนะใช้งานน้อยนะดูที่ฝากระโปรงนะฮะ ร่องรอยสะเก็ดหินเนี่ยไม่มีเลยนะ ใช้งานน้อยจริงนะฮะ นี่แต่ผมงงเลย <laughs> ซุ้มล้อไปขูดนะจะเผลอจังหวะเผลอนะก็มีได้นะฮะด้านไล่ลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟนะฮะตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะฮะนี่ฮะดูมีเส้นโครเมียมนะฮะแล้วก็เป็นเทา นะเป็นเทาเงามาอย่างนี้เลย ดูตัวใต้กันชนนะฮะไม่มีเนาะนะฮะ น่าจะมีจังหวะผิดพลาดตัวคือ คิ้วล้อฝั่งหน้าซ้ายนี่แหละที่เดียวนะถ้าที่ผมเจอนะฮะ ไม่แท้ไม่เดิมลูกค้าได้ไปเนี่ยพร้อมใช้จริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะไปรับชมกันต่อนะฮะนะครับเปิดมาเดี๋ยวผมบอกได้เลยว่ากริบ เออนะฮะ เนี่ยฮะหัวน็อตนะฮะ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการเงี้ยเลยนะนะฮะสภาพสวยๆใสๆซีลอ่อนเดิมนะฮะ นี่ยางกันน้ำฝนนะฮะ สภาพพร้อมใช้ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะหมุดไม่มีก้างรอยการงัดแงะนะฮะ สภาพบางเดิมเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์ครูพรมเนี่ยคมสวยทุกอันนะฮะนี่ฮะ ดูง่ายนะฮะสติ๊กเกอร์มอกนะ รอยปั๊มนงปั๊มนูนเนี่ยมีอยู่ครบเลยนะ น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะซ้ายขวาเดิมแท้นะ กระโหลกโช้คนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะนี่ฮะ นี่สภาพตัวเครื่อง แห้งๆ clean ๆนะฮะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะฮะนะครับเป็น ไอ วี เทค นะนะฮะ นี่ครับไม่มีฝาเสื้อสูบไม่มีโก่งนะฮะไม่มีรอยน้ำมันนะฮะไม่มีเปลี่ยนเซนเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นนะ ตัวมาร์ค คิว ซี แต้มสีเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ค่อนข้างครบเลยทุกจุดนะฮะลูกค้าดูดิแม้กระทั่งยางแท่นเครื่องนะฮะไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนการทำเลยนะอ่า เอ บี เอส นะฮะนี่ฮะหัวกะโหลกโช้คนะอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ปั๊มนงปั๊มนูนมีให้เห็นนะชัดๆสวยๆรถเข้ามาผมยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะลูกค้านี่คือสภาพยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะฮะ นี่ฮะสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะนี่มาร์ค คิว ซี แต้มสีเดิมอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ฉนวนกันความร้อนนะฮะหน้า หลังห้องเครื่องนะฮะนี่ฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะเช่นเดียวกันกับตัว นี่ฮะฝากระโปรงนะฮะนี่ปั๊ม ยังอยู่ครบนะฮะรถใช้งานน้อยนะผมว่ามีจังหวะพลาดอันเดียวนะฮะมีจังหวะพลาดตัวซุ้มล้อนะฮะ เนี่ยหน้าซ้ายแต่ไม่กินเนื้อสีไม่โดนนะฮะไม่มีบุบนะ นี่ฮะ ไม่มีบุบ อันนี้รอยนิดๆเนี่ยผมก็ไม่มีด้วยนะฮะ ผมว่าน่าจะจังหวะพลาดนะนะฮะ เกี่ยวอะไรโดนโดนซุ้มล้อนะฮะตอนนี้ช่างผมไปถอดเอ่อไปสั่งอะไหล่ให้แล้วนะนะฮะอะไหล่แท้แน่นอนนะฮะ ล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมนะฮะล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมนะขอบสิบแปดนะฮะดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กแปดไฟนะ เหลี่ยมสีสันผิวพรรณตัวรถเนี่ยได้เดิมหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งตัวกระจกนะ เห็นไหมเอ่ย รถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะกระจกแท้เดิมทุกบานนะฮะโอ้โหนะครับครบสวยกริบๆจริงๆนะ ไล่เรียงถัดมาเริ่มจากล่างแล้วกันนะนี่ฮะ ตัวกาบประตูนะนี่ด้านล่างเขาจะเป็นดำด้านนะฮะนี่ไม่มีคราบยางมะตอยนะแล้วก็มี เถอเสริมแถบโครเมียมนะคาดยาวจากหน้าไปท้ายเลยนะฮะเนี่ยหูกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกนะใต้หูกระจกเนี่ยมีกล้องเลนวอชนะฮะสำหรับมองจุดอับฝั่งซ้ายมือให้ด้วยนะครับนี่ฮะเสริมหล่อเสริมความหรูหราเขาจะมีคิ้วโครเมียมนะทั้งแถบล่างและแถบบนนะมาด้วยตัวคิ้วกันศาสตร์ประตูนะฮะมารอบคันเลยสภาพตรงรุ่นนะฮะนี่ฮะ CRV นะฮะ สภาพสวยใสบางเดิมนะฮะมือเปิดได้เป็นสีขาวนะ smart keyless นะฮะนี่ฮะ smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะ นี่แผงประตูนะดูดิ สะอาดสะอาดนี่คือเข้ามายังไม่ได้สปานะนะฮะ ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดยังสวยขนาดนี้นะฮะ เนี่ยฮะซีลเดิมตะเข็บเดิมอยู่ครบหมดนะฮะนะพนักเท้าแขนนะฮะบุนวมหุ้มหนังมาให้นะฮะนี่ฮะ ตัวฐาน แป้นสวิตช์เนี่ยเป็น piano black นะเป็นดำเงานะฮะนี่ตัวหนังสือตัวอักษรไม่เลือนไม่จางนี่ฮะ สั่งล็อกรถจากฝั่งหน้าซ้ายได้ด้วยนะครับเป็น one touch นะออโต้นะฮะนะกดขึ้นลงครั้งเดียวนะฮะมีตัวกันหนีบให้ด้วยนะประตูประตูนะเวลาที่แบบเดินทางเนาะอาจจะเผลอเปิดนะน้องๆหนูๆหรือผู้สูงอายุอาจจะ ยื่นหน้ายื่นแขนออกเนาะปิดนะเขาไม่หนีบนะฮะอ่ะเนี่ย มือเปิดไม่ลอกไม่ร่อนนะด้านข้างเนี่ยจะมีเป็นลายไม้นะฮะนี่ฮะพร้อมกับตัวแถบอ่า สีบรอนซ์เงินนะมาให้เสร็จสรรพได้ลำโพงมาด้วยนะฮะนี่พร้อมกับตัวลำโพง tweeter นะฮะโอ้โหตัวท็อปเนาะนะฮะให้มาเต็มอยู่แล้วนะดูคอนโซลนะฮะนะมีร่องรอยตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะนะฮะเหมือนเป็นคราบกาวกาวสองหน้านะฮะนี่ฮะเหมือนเป็นคราบกาวสองหน้านะเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ นี่ฮะตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวลายไม้เช่นเดียวกันนะพร้อมกับตัวแถบเป็น piano black ตรงนี้มาให้นะฮะ สภาพสวยใสน่าใช้นะได้ผ้ายางกระผ้ายางกระดุมนะฮะเข้ารูปมาเต็มคันนะ นี่ฮะตัวชายบันไดนะดูดิไม่มีร่องรอยปลายรองเท้านะขีดขวัญเลยนะฮะ อ่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะภายในคุมเบาะหนังโทนสีดำมาให้นะตัวเบาะเนี่ยมีรูระบายความร้อนทั้งที่นั่งและพนักพิงนะเป็น bucket seat นะฮะนี่รับสรีระมาให้เสร็จสรรพนะด้านข้างนะฮะ ตัวสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมนะนี่เลขเครื่องเลขถังนะฮะนี่จะอยู่ตรงนี้ นะฮะไม่ยับไม่พับไม่งอนะไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะฮะสภาพเดิมๆสวยๆเลย นะครับ เนี่ยชัดเจนนะครับ ในสภาพบางเดิมอ่ะลูกค้านะ ผมว่ามีจังหวะพลาดอันเดียวนี่แหละนะส่วนอื่นเนี่ยคือสวยใสแบบ น่าใช้มากนะเลขไมล์แปดหมื่นเก้าพันโลนะฮะ เนี่ยแผงประตู อีกจุดหนึ่งนะผมชอบตรงของ Honda CRV ดูดิ นะฮะประตูเนี่ยคือเปิดแทบจะตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะนะฮะถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณเนี้ยนะ นะ อันนี้เปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยคือ เอ่อขึ้นลงสะดวกสบายเนาะนะฮะ เพราะว่ารถเอ่อเป็นรถเอ่อ segment อย่างนี้เนี่ยนะฮะบางทีก็จะมีผู้สูงอายุเดินทางไปร่วมกับเรานะฮะนะ เนี่ยฮะ ลายไม้ลำโพง tweeter ด้านหลังก็มีนะฮะเป็น one touch เนาะ พนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังดูดินะฮะ ตะเข็บเดิมซีลเดิมยางกันเสียงกันลมเนี่ยเดิมหมดครบหมดเลยนะสติ๊กเกอร์กันรอยใสนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะนี่นะฮะ ดูง่ายนะฮะรถไม่เคยโดนชนมานะฮะ ดูสภาพด้านหลังนะฮะถ้ายางกระดุมเข้ารูปมาเต็มคันนะมีแอร์หลังมาให้เสร็จสรรพนะฮะนะครับ นี่ฮะ แถวสองเบาะแถวสองนะ นี่สามารถพับได้นะตรงกลางก็จะปรับเป็นพนักเท้าแขนได้นะ อ่ะไปกันต่อนะฮะนี่ฮะล้อแม็กอลลอยยังไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทเลยนะฮะดูดิมาดูช่วงล่างนะเป็น multi-link เห็นไหมไม่มีร่องรอยสนิมนะลูกค้า เนี่ยนะฮะ รถเขาใช้งานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะอ่าไม่ได้ใช้แถบชายทะเลนะฮะ อ่าดูด้านด้านอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะนี่ฮะ ตัว ซุ้มล้อนะ ด้านนอกเนี่ยนะฮะของ ซี อาร์ วี เนี่ยเขาจะบุเป็นผ้ามานะเพื่อซับเสียงเสียงลมเสียงอะไรเนี่ยนะฮะไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารนะฮะมาดูด้านท้ายกันนะฮะนี่ฮะ โอ้โหสวยใสบางเดิมเลยนะด้านท้ายนะฮะได้ไล่จากด้านล่างนะนะฮะจะมีแถบบอลเงินเนาะคาดยาวไปนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์กับระยะถอยให้สี่จุดนะฮะมีกล้องถอยมาให้นะฮะมีทับทิมซ้อนแสงมาให้นะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะโลโก้นะฮะตัว ซี อาร์ วี นะฮะชัดเจนนะใสๆอย่างนี้แล้วก็เป็น all wheel drive นะฮะเครื่องยนต์ i VTEC มีมาให้ครบๆอย่างนี้นะฮะ นี่ ตรงกลางของตัวฝาท้ายนะจะเป็นตัวแถบโครเมียมนะโลโก้ตัว H อยู่ตรงกลางนะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะนี่ มีสปอยเลอร์นะฮะหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแท้เดิมมานะเสาอากาศแบบ shark fin นะฮะครีบฉลามมาให้เสร็จสรรพนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมนะ ดูดิฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะเป็น protection jam อ่าเป็นอ่า hand free ด้วยนะฮะก็คือ free kick นะนะกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็เตะเปิดนะฮะ หรือว่าสั่งเปิดจากรีโมทก็ได้นะฮะ นี่ฮะอ่ะดูหลังคากันหน่อยนี่ฮะ ไม่จอดตากแดดฮะสีไม่ซีดไม่จางไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะสภาพสวยใสบางเดิมคือผมว่ามีจังหวะพลาดอันเดียวนะฮะก็คือตัวนั้นแหละตัวซุ้มล้อหน้า หน้าหน้าซ้ายนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฝาท้ายไฟฟ้านะมีตัว protection jam กันหนีบให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะถาดท้ายนะฮะมีมาให้เดิมด้วยนะ นะฮะ อ่ะสามารถพับเบาะนะจากตรงนี้ได้นะเบาะแถวสามนะฮะหรือว่ามีทั้งสองฝั่งเลยนะนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะพับเบาะตัวนี้ได้นะฮะดึง นะครับนี่ฮะมีตัว ไฟนะส่องส่อง ดูสัมภาระภายในด้วยเนาะนะครับ นี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมนะดูดินะ น่าใช้นะฮะเดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้นะไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดนะผมบอกได้เลยนะฮะ นี่ ฝาท้ายนะฮะไม่มีร่องรอยน็อต โดนไขเลยนะฮะน็อตไม่ขยับนะ นี่นะครับซ้ายขวานะตะเข็บเดิมซีลเดิมนะฮะ ดูง่ายๆนะฮะอ่ะ นี่ตัว สั่งปิดฝาท้ายนะจากฝาท้ายก็ได้สั่งจิตจากรีโมทก็ได้นะ เป็นแฮนด์ฟรีนะฮะก็คืออย่างที่แจ้งไปเนาะเวลาไปเดินห้างหรือเดินตลาดนะถ้าไปคนเดียวกุญแจในกระเป๋านะฮะไม่ต้องล้วงกุญแจมาสั่งเปิดฝาท้ายเนาะสามารถเตะฟรีคิกนะฮะแล้วก็วางสัมภาระวางอของเราได้นะฮะ นี่ฮะ มาใช้มากนะครับอ่ะ ขออภัยจริงๆนะเพราะว่า รถเพิ่งเข้านะเขาแล้วก็พื้นที่ก็ไม่มีด้วยแหละนะแล้วก็เดี๋ยวน้องๆผมเขาจะสปาทำความสะอาดแล้วนะฮะ ตอนนี้ช่างก็เลยรีบไปถอดเอ่อ อะไรมาสั่งนะมาเปลี่ยนนะฮะ นี่ฮะเป็นซันรูฟด้วยนะครับลูกค้านะนี่ฮะ เออ เป็นตัวท็อปนะฮะตัวท็อปห้าประตูนะฮะ เป็น โฟร์ wheel นะขับสี่นะฮะดูเปิดคนขับนะดูดิร่องรอยเอ่อปลายเล็บหรือว่าตัวอะไรนะ กุญแจนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะปกติจะเจอนะ เนี่ยเป็นแน่นอนอันนี้แบบเออไม่ต้องเก็บเลยนะฮะ อ่ะ ดูคนขับนะใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะนี่ฮะ ฐานสวิตช์ยังไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะประตูนะฮะกระจกนะออโต้ทุกบานนะฮะปรับและพับไฟฟ้านะฮะกระจกมองข้างนะมี memory seat มาให้สองจุดนะลูกค้าเนี่ยฮะโอ้โหเป็นไงนะ คือได้ครบเดิมหมดเลยนะผมบอกได้เลยนะฮะ มีจังหวะพลาดอันเดียวเนี่ยนะฮะโอ้โหราคาร่วงเลยนะ คือจริงๆถ้าไม่มีเนี่ยผมว่ามีน่าจะมีหกเก้าเก้า นะฮะ เอ้ยแปดเก้าเก้านะฮะนี่ฮะสติ๊กเกอร์กันรอยสติ๊กเกอร์ใสอยู่ครบนะฮะ เบาะคนขับนะเป็นไฟฟ้านะฮะ นะอันนี้มันไม่ได้ยุบนะลูกค้าไม่ได้ยุบนะเป็นดีไซน์เขานะฮะแต่ว่าก็จะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะฮะเบาะคนขับเป็นไฟฟ้ามี ramp bar นะฮะตัวด้านหลังให้เสร็จสับเรียบร้อยนะก็คือตัวนี้นะเป็นไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะ ดูดิฮะตึงๆฟูๆทุกที่นั่งนะฮะ นี่ ซันรูฟนะฮะ นี่นะครับ ซี อาร์ วี อ่ะมากันต่อนะฮะ ฝั่งคนขับนะนี่ฮะมีตัวฝั่งเปิดฝาท้ายนะฮะจากปุ่มตรงนี้นะแล้วก็มีตัว traction control นะก็คือการลื่นไถลมาให้อยู่แล้วนะฮะนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะนะ ไล่เรียงขึ้นมานี่ตัว lane watch นะฮะนี่ มองจุดอับนะฮะด้านข้างสามารถสั่งเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะฮะไฟหน้าเป็นออโต้นะดียังไงไฟหน้าออโต้อธิบายให้ฟังนะบางคนเนี่ยคือเวลา ลงอุโมงค์หรือว่าเข้าห้างเนาะ เราขับเนี่ยกลางวันเนี่ยนะฮะเข้าห้างหรือลงอุโมงค์สายตาเราจะพร่ามัวนะอันนี้เขาจะเปิดไฟให้อัตโนมัตินะก็ทำให้ปลอดภัยนะสายตาเราเนี่ยรับแสงมีแสงตลอดนะฮะไม่พลาดเนาะไม่มีจังหวะไปคูดไปเบียดตัว พวกไหลทางหรือว่าคันข้างหน้าแน่นอนนะฮะอ่ะไล่เรียงถัดมานะฮะพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังนะตัวหนังไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะฮะนี่ฮะ สภาพสวยใสเลยนะ เป็น multifunction นะฮะฝั่งขวามือเนี่ยเป็น cruise control นะฝั่งซ้ายเนี่ยคำสั่งเสียงนะฮะบลูทูธได้หมดนะฮะนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงเป็นคลื่นเปลี่ยนช่องนะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ไล่เรียงถัดมานะปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้นะฮะ ออโต้ดียังไงนะ ขับไปฝนเริ่มรินเนาะ เราเปิดแค่ ออโต้ไว้ปุ๊บโหมดออโต้นะฮะเขาจะหน่วงตามปริมาณน้ำฝนนะตกแรงขึ้นเราก็ไม่ต้องมาปรับหน่วงเองนะไม่ต้องมาพะวะพะวงนะฮะจับแค่พวงมาลัยดูทางนะปลอดภัยในการขับขี่นะครับอ่ะไล่เรียงถัดมานะนี่กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ ไม่ต้องเอียงไม่ต้องเบือนหน้าหนีนะเวลาที่รถใหญ่มาหรือว่าเขาสาดสาดใส่มานะฮะ เขาหักเหเสียงแสงให้เองเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะตัวสั่งนะปิด ปิดม่านนะอันนี้จะเป็นม่านนะฮะเป็นตัวตัวด้านในนะอันนี้จะจะเป็นกระจกนะฮะอันนี้จะเป็นกระจกมีสองอันนะแบบนี้เลยนะฮะไฟก็ปุ่มสวิตช์เปิดปิดไฟนะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ดีไซน์สวยงามนะครับ อ่ะ มาไล่เรียงต่อนะฮะนี่ เป็นตัวจอ touch screen มี navigator นะฮะโอ้ให้มาแล้วนะฮะนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย Honda เนี่ยยากนะที่จะให้นะอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูดีกว่าเนาะ จะได้ไปพร้อมกัน นี่ฮะ อ่ะสตาร์ทแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ นี่ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ นี่ฮะชุดเครื่องเสียงนะฮะ มี navi นะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ นี่ นะปัดเมนู เอฟ เอ็ม เอ อะไรได้หมดอยู่แล้วเนาะนะครับง่ายง่ายๆเลยนะฮะเนี่ยฮะไล่เรียงถัดมานะด้านล่างนะฮะจะเป็นตัว Air Auto นะฮะมีมาให้นะครับนี่ฮะสัมผัสเดียวง่ายๆนะครับแล้วก็ไล่เรียงถัดมานะขอเป็นฝั่งนี้ก่อนละกันนะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะนี่ได้เป็นเกียร์แถวนะมีโหมดสปอร์ตโหมด low มาให้นะขึ้นลงทางลาดชันนะและเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะกำลังเหลือเฟือนะฮะนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะไม่เคยติดแก๊สติดก๊าซนะเบรกมือเบรกโฮมีมาให้เสร็จสับนะฮะ อ่ะไล่เรียงถัดมานะนี่ wireless charge มีมาให้แล้วนะนะครับถ้ายังไม่พอก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้อีกสองจุดอีกต่างหากนะฮะที่วางแก้วน้ำนะฮะแล้วก็ตัวแถบด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นตัวลายไม้นะก็จะ match กันหมดเลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็มีถาดวางของนี่นะฮะ ถาดวางของสามารถเลื่อนได้เลื่อนมาเนี่ยจะมีเป็นเก๊ะเก็บของอีกต่างหากนะฮะ นี่ฮะใต้เก๊ะเก็บของจะมี power outlet ให้นะฮะโอ้โหให้มาเยอะเลยนะฮะ ตัวพนักเท้าแขนนี่ฮะ มีเป็นเปิดขึ้นมาก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะพนักเท้าแขนก็บุนวมหุ้มหนังนะเป็น soft touch นะฮะนะนุ่มๆสบายๆแบบนี้นะฮะ ดูดิ นี่ฮะ ออกได้นะฮะ นี่อ่ะ เลขไมล์อ๋อเลขไมล์เกือบลืมเกือบลืม เห็นไหมฮะ เลขไมล์ปัจจุบันนะฮะแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยกิโลโอ้โหเกือบแปดเก้าเก้าแล้วนะอีกสองกิโลก็แปดเก้าเก้าเก้านะเลขตรงเลยนะฮะ หน้าหน้า จอนะฮะเรือนไมล์เนี่ยจะแสดงผลเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะตั้งแต่อุณหภูมินะฮะวัดรอบ ความเร็ว เติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมันนะฮะอุณหภูมิข้างนอกนะฮะ เลขไมล์ เวลานะฮะแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยทิป A ทิป B นะฮะ ตัวน้ำมันนะฮะเบรกมือแสดงผลอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะฮะพวงมาลัยปรับขึ้นลงสี่ทิศทางนะนะขึ้นลงแล้วก็ ดึงเข้าดึงออกได้นะฮะอ่ะไปดูข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวผมสรุปให้นะฮะนะ สภาพสวยใสบางเดิมเลขไมล์แปดหมื่นกิโลนะฮะ นี่ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ นิ่งๆแห้งๆ clean ๆเลยนะฮะ รอบไม่ตกเครื่องไม่สั่น นะฮะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ ไม่มีไอไม่มีควันนะฮะไม่มีไอไม่มีควันไม่มีน้ำมันกระเด็นนะ นิ่งๆเลยนะฮะใช้งานยาวๆนะฮะ ดูดิมา คิว ซี แต้มสีแอร์ฟงแอร์โฟอยู่ครบหมดทุกจุดนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้นะ อ่ะคันนี้นะครับ Honda CRV สองจุดสี่ อี เอส โฟร์ Wheel Full Time นะฮะ ปีโฉม Minor Change นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ คันนี้นะฮะสนนราคาเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ รายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำใครสนใจ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ด่วนได้เลยนะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะฮะ อย่าช้านะฮะ สภาพตัวรถสวยใสแบบนี้นะนะครับ น้องๆเซลล์ผมเกือบ สี่สิบ คนขายออนไลน์ทุกคนนะฮะนะมีจองปาดหน้ากันทุกวันนะฮะ ช้าเนี่ยคืออดแน่นอนนะฮะ ไม่ไม่ต้องคิดนะฮะ สภาพโครงสร้างสวยใสแบบนี้การันตีนะ ระบุในสัญญาซื้อขายนะฮะ รับรถออกไปนะ ไปที่ศูนย์ที่อู่ทั่วไทยนะ เขาบอกว่ามีชนมีโดนมานะฮะยอมแมวนะพูดง่ายๆเถอะ ผมซื้อคืนเต็มราคานะครับ ไม่อิดออดเลยไม่หักด้วยนะฮะนะครับ ใครสนใจด่วนเลยนะครับพี่นะ คันนี้นะน่าใช้มากนะฮะเป็นสีขาวด้วยนะครับ โอเค ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้หน่อย แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะ ผมลงคลิปใหม่แทบทุกวันนะฮะ เด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์เผื่อมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับ สวัสดีครับ